สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเที่ยวสำเพ็ง แต่ก่อนอื่นสิไปสำเพ็งไปแวะวัดพระแก้วซะก่อน การเดินทางของนุชมื้อนี้ ตอนแรกว่าสิขึ้นเรือไปลงท่าช้างแล้วก็ย่างเข้าวัดพระแก้วโลด มันยังง่าย แต่ว่าน้ำมันหลาย บัดย้านน้ำก็เลยขึ้นรถไฟฟ้าเอาจ้า ขึ้นอยู่บางซ่อนแล้วก็มาเปลี่ยนสายอยู่เตาปูน พอเตาปูนก็สิไปเปลี่ยนสายอยู่ท่าพระเด้อจ้า ปกติก็นั่งอยู่เตาปูนยาวไปฮอดสนามชัยเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งมันบ่เห็นวิวข้างรถไฟฟ้านั่นเอง บ่มักอยู่ในใต้ดิน พอมาฮอดท่าพระแล้ว เฮาก็มาถ่าเปลี่ยนขบวนตรงนี้เลยค่ะ ท่าพระไปหาสนามชัยนี่ประมาณสามสถานี โผล่ขึ้นสนามชัย โอ้ย แม่เจ้า สวยคักสวยแน่ ตั้งแต่เพิ่นเปิดสถานีนี่มายังบ่เคยเห็นจักเทื่อ มีแต่คนบอกว่างาม ก็เลยมาให้เห็นกับตา งามอีหลีค่ะ ขึ้นมานึกว่าบ่แม่นสถานีรถไฟฟ้า พอเฮามาฮอดสถานีนี่ เฮาก็ขึ้นประตู 1 แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็สิโผล่มิวเซียมสยามเด้อจ้า แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งเด้อ ถ่ายให้เบิ่งข้างหน้าซื่อๆ ย่างมาเรื่อยๆ ก็สิเห็นสวนจำลองอยู่หน้าวัดโพธิ์ค่ะ เพิ่นบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 10 นาที เฮาสิย่างฮอดวัดพระแก้ว ระยะทางจากประตู 1 มานี่ก็สิประมาณ 810 เมตรจ้า ลืมคำนวณไปว่าอีกนิดเดียวคือ 1 กิโล ย่างจนเมื่อยยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ แต่ว่ารถฟรีก็มีเด้อจ้า เพิ่นมีบริการรับส่งฮอดสนามหลวงพร้อมผ่านหน้าวัดพระแก้วเรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าย่างเร็วกว่าค่ะ มันรถติดแฮงอีหลีค่ะ ย่างเร็วกว่าอีหลี ถึงแม้ว่าแดดสิฮ้อน ย่างแป๊บหนึ่ง 10 นาทีค่ะ เร่งใส่ค่ะ แต่เรื่องย่างนี่ไว้ใจนุชได้ เพราะว่านุชเป็นแชมป์ของการเดินเร็วนะจ๊ะ จะบอกให้ย่างจนเมื่อยคือกัน นักท่องเที่ยวก็หลายพอกัน ว่ามามื้อธรรมดาว่าสิมาถ่ายวิวสวยๆ แบบบ่ค่อยมีคน ย่างเข้าไปในวัดพระแก้วหลายคักกว่าอยู่ข้างนอกอีก นักท่องเที่ยวจักมาแต่ไส คนไทยนี่บ่ต้องซื้อตั๋วเด้อค่ะ เข้ามาชมความสวยงามได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศในวัดพระแก้ว บ่ได้มาโดนแล้ว มาตั้งแต่น้อยๆ อายุ 8 ขวบ 10 ขวบนู่นละมั้ง จนจำบ่ได้ว่ามันเป็นแนวใด ก็เลยสิมาให้เห็น แล้วก็เทิงหมอดูท้วงนำนะจ้า บอกว่าถ้ามาไหว้พระวัดพระแก้วปุ๊บ ชีวิตสิเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ถ้าเป็นคนราศีตุล ก็เลยต้องมาค่ะ ปกติก็บ่แม่นคนสายมูพอปานใดล่ะค่ะ แต่ว่าสิมาทางนี้แล้ว อีกจักนิดนึงก็ไปสำเพ็งก็ได้ ง่ายๆ สะดวกสะดวก ก็เลยแวะมาไหว้พระขอพรจักหน่อย หามันเป็นจริง สิได้ร่ำรวยนำเขาจักเทื่อหนึ่ง ในชาตินี้นำเขา สบายนำเขากว่านี้จักหน่อยแน่ ถ้าบ่เป็นการเสียเวลา นางซินอย่างนุชก็จะต้องรีบเข้าไปไหว้พระขอพรวัดพระแก้วให้เรียบร้อย แล้วก็สิได้ฟ้าวไปสำเพ็งเนาะค่ะ บรรยากาศก็คือยังฝนสิตกเนี่ยค่ะ พอไหว้พระขอพรแล้ว แต่ว่าธูปเทียนนี่เพิ่นให้จุดข้างนอกเด้อ ข้างในจุดบ่ได้ แล้วก็ถ่ายบ่ได้พร้อม ได้ซูมเข้าไปให้เบิ่ง และแก้วมรกตองค์งามงามจ้าจ้า เรียบร้อยแล้ว ภารกิจมื้อนี้ก็สิไปสำเพ็งต่อ ย่างต่อมาก็สิเป็นพระราชวังจ้า ย่างทะลุประตูลงอุโมงค์ ทะลุขึ้นท่าช้าง เพื่อไปขึ้นรถเมล์สาย 53 ไปสำเพ็งเฮาเลยจ้า